ในที่สุดเราก็จะได้กินน้ำมะพร้าวแล้วนะ ในเมื่อร้านอื่นเขาไม่ขายเราในราคา ยู เอส ดอลลาร์ เราก็เดินกลับมาโรงแรมเว้ย แล้วก็ข้างๆเป็นคาเฟ่ของโรงแรมพอดี แล้วก็มีมะพร้าวขายด้วย อยู่ที่ สาม ดอลลาร์นะ โอเค เราเน้นความไม่วุ่นวาย เน้นความสะดวกสบายอะไรได้แล้วก็เอา ก็จะได้กินน้ำมะพร้าวแล้วจากมันดูน่ากินมากเลยนะ มีมีคนเราเดินผ่านแล้วแบบ มีกลุ่มคุณลุงอะไรอย่างเงี้ยยืนกินกันอยู่ โอ้ยเนื้อมะพร้าวแบบนวลใสสวยเลย น่ากินมาก เดี๋ยวรอดูว่ามาถึงมันจะน่ากินหรือเปล่า Thank you. อืมน้ำมะพร้าวหวานมาก หวานมากเลยหวานแบบไม่มีรสมีดเลยอ่ะ มามัลดีฟส์ต้องได้กินมะพร้าวสด ดีต่อใจมากเลย ดี เขาจะผ่านให้เราปะวะ ไม่รู้เลย ไม่รู้เราก็ต้องถามเขา เอ่อ Can you will gonna cut half yeah open เขาผ่าให้ด้วยหลังจากที่ดื่มน้ำเสร็จแล้ว เออแล้วเนื้อมันต้องดีมากแน่ๆเลยอะสามดอลลาร์นี่ประมาณเท่าไหร่อืมร้อยยี่สิบร้อยสิบห้าบาทร้อยสิบห้าบาท โอเคนะ ไม่แย่
Huh?
Thank you. นี่นี่นี่เนื้อมัน เนื้อใสมาก เนื้ออ่อนนะมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมอะไรเงี้ยเนื้ออ่อนเลย ดีอ่ะ ใครมามัลดีฟควรหากินซะ มะพร้าว Thank you. เราจะขอตัวไปกินแล้วนะ ถือกล้องไม่ถนัด เรื่องกินสำคัญกว่า เรื่องถ่าย vlog นี้เราก็จะพาเข้าเมืองนะ ไปฝั่งมาเลซิตี้ เอ่ออยากไปแค่ไม่กี่ที่ก็คือมีตลาดปลา แล้วก็ไปมัสยิด แล้วก็ไปดูเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เหมือน tower เอาไว้ตรวจจับคลื่นสึนามิอะไรเงี้ย แค่นี้แล้วก็จะไปหาข้าวกินฝั่งโน้น ไปเดินชมอะไรในในเมืองมาเลนิดหน่อย แล้วก็จะกลับพักผ่อน ตอนนี้ก็นั่งแท็กซี่นะ ให้โรงแรมเรียกแท็กซี่ให้ เพื่อจะข้ามไปฝั่งโน้น เพราะว่า มันมีไม่กี่ choice ที่ที่จะเลือกไปได้นะ ระหว่างทางก็จะมีวิว ประมาณนี้ เพราะว่ามันต้องข้าม มันเหมือนมันเป็นสะพานข้ามเกาะประมาณเนี้ย ก็จะ เป็นประมาณนี้ ให้ feel แบบสบายๆ ชิลๆ ไม่มีอะไรมากมาย plan ไว้แล้วนะว่าจะมาอีกครั้งนะมัลดีฟเนี่ย คือแต่ว่าครั้งหน้าจะไม่ไปพักบนเกาะแล้ว จะมาพักบนตัวเมืองมาเล่เลย หรือไม่ก็ที่ เอ่อฮูลูมาเล่แค่นั้น แล้วก็ มาดู activity ต่างๆ ที่เป็น water sport เนี่ยที่นี่ หรือแม้กระทั่งแบบไปไปทัวร์บนเกาะ ห้า ดาว หก ดาวอะไรเงี้ย ก็คือสามารถซื้อที่นี่ได้เลยนะ คือตอนแรกเราเข้าใจว่า มันจะหาซื้อยากเว้ย มันเหมือนอะไรก็แบบ ไม่มีอะไรเงี้ย แต่จริงๆคือมันไม่ค่อยมีคนขายบนเว็บไซต์นะ คือเราต้องมาดูที่นี่แล้วเดี๋ยวเขาจะจัดหาให้อีก ราคาไม่ได้แตกต่างกัน แต่ว่าข้อดีของการที่เราอยู่บนเกาะที่อยู่บนสนามบินเนี่ย คือ ทุกอย่างมันจะไม่แพงเหมือนบนอยู่เกาะ เกาะ local นะ เกาะที่เราไปอย่างเกาะเอ่อดิฟูชิอย่างเงี้ย คือเป็นเกาะ local ใช่ป่ะ เออ มันก็จะราคาก็จะแพงหน่อย แล้วก็มันก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้ทำตอนกลางคืน แบบผับบาร์อะไรก็ไม่มี แต่ที่นี่มันยังมีแบบบาร์กลางคืนอะไรอย่างเงี้ย เออ ให้ให้ไปนั่งชิลๆได้นะ ซึ่งเราก็เลยมองว่าเออมันอาจจะดีกว่า โดยอาจจะเป็นการ plan ประมาณนี้ก็คือ สองวันแรกเนี่ยอาจจะเอ่ออยู่บนเกาะเกาะสนามบินธรรมดาหรือว่าเมืองมัลเล่ จากนั้น หลังจากที่ไป activity มาเสร็จเรียบร้อยไปดำน้ำไป snorkeling ไปเอ่ออะไรอีกอะ ไปดูโลมาอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากจะ relax แล้วก็คือค่อยไปนอนแบบโรงแรมเอ่อเกาะส่วนตัวนะอย่างของอนันตะธาราของเซนทาราอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบนั้นจะดีกว่า เอออันนี้ก็คือมันไม่ได้มานานแล้วเราก็แบบ plan ไม่ค่อยถูกก็ plan ตามมีตามเกิดมานะ แต่ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมาเสียเที่ยวหรืออะไรรู้สึกโอเค ได้เท่าที่แบบเรามาได้เรามาไหวไปดำน้ำอย่างเงี้ยคือคลื่นมันแรงมาก เราก็ทำได้ทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ว่าถ้ามันมีครั้งต่อไปเราก็จะพยายามแบบเออทำให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่ามีทริปทะเลอีกหลายทริปเหมือนกัน ก็จะได้ไปฝึกว่ายน้ำมาไปแบบเออดูว่าแบบ ซื้อหน้ากากส่วนตัวมาเพื่อให้ใส่แล้วมันเข้ากับล็อกโครงหน้าเราน้ำจะได้ไม่เข้าอะไรเงี้ยเออ อีอีน้ำเข้านี่เป็นปัญหามากเลยนะมันทำให้เรา panic พอมันกลางทะเลแล้วคลื่นมันก็ซัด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 อย่างเงี้ย ข้างหน้าน่าจะดีขึ้นโอเคเดี๋ยวยังไงถ้าไปถึงฝั่งนู้นแล้วอ่ะจะไปถ่ายภาพบรรยากาศสถานที่เราอยากจะไปชมอีกครั้งหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะสำหรับ Old Friday Mosque หรือว่ามัสยิดเก่าที่ชื่อว่ามัสยิด Friday หรอมั้ง เอ่อคือการแต่งตัวของ พี เค วันนี้เนี่ย ไม่สามารถเข้าได้นะ แต่ว่าคือจริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้กะว่าจะเข้าอยู่แล้วนะ ก็เลยแบบแต่งตัวแบบชิลๆเพราะว่ามันร้อน อันนี้จะเป็นสถานที่เก่านะ แล้วก็มีมีกูโบอยู่ข้างหลังด้วย ซึ่งเราไม่เข้าเพราะว่ามัน เฮ้ยเป็น it it looks เป็นชายานนะ พวกกาเข่าของเธอมันเป็นตาย้าน แล้วก็ตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะมีอ่าจะได้เห็นนี้ด้วย เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไร สถานสถานที่พำนักของ president ก็คืออยู่ข้างหลังนี้เลย นะข้างหลังตรงนี้ ก็จะเป็น ใช่เป็นบ้านประธานาธิบดีอะไรอย่างเงี้ยเอออยู่ข้างหลังด้วย แล้วก็จะเดินต่อไปข้างหน้านะ เพราะว่าเขาบอกว่า ไอสถานที่ใหม่เนี่ยที่เป็นมัสยิดอ่ะคืออยู่ถัดไปอีกเดินไปอีกนิดนึง อันนี้เป็นที่เก่านะ ก็เป็นที่เก่าแบบนี้ เบิ่งเธอ <laughs> ไผจิกาเข่าซะบ่เข่าเด้อสัญญาณ แล้วเราก็จะเดินไปตรงดูที่ใหม่ เมื่อกี้ก็ได้เห็น เอ่อที่ที่เก่าแล้วก็ บ้าน president แล้วใช่ป่ะตอนนี้ก็จะไปสถานที่ใหม่กันที่อยู่ข้างหน้า เดินไม่ไกลนะ ที่นี่มีความแบบถนนเล็กแออัดเนาะแบบ ยังไม่เห็นร้านขายข้าวเลยที่แบบสามารถใช้บัตรเครดิตรูดได้ เพราะว่าแลกเงิน มัลดีฟมันนิดเดียวเองนะ ไม่ได้กะจะแลกเยอะไงขี้เกียจแลกไปแลกกลับ คือเรามีความสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า ตามบนเกาะเล็กๆอะคือเขาคงไม่มีมัสยิดถูกไหม แล้วทีนี้เวลาเขาทำแบบต้องทำพิธีทางศาสนาอย่างเงี้ยคือเขาต้องขึ้นมาบนเกาะใหญ่เหรอ แล้วมันจะเพียงพอรองรับคนเหรอ ใช่ไหม คิดว่าอาจจะไม่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ามีอันนี้ด้วยนะ Natural Gallery นี่นี่นี่ แต่คิดว่าคงไม่เข้าเหมือนกัน เพราะว่า บางทีมัน มันเข้าไปแล้วมันไม่ มันไม่จอยอ่ะ มัน มันไม่อิน ก็ไม่รู้จะเข้าไปทำอะไร ที่จริงๆแบบสถานที่มันอยู่ติดกันหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็จะต่อไปด้วย สุลต่านพาร์ค ก็คือเป็นสวนสาธารณะนะ เนี่ยเดินมาก็คือติดหมดเลย ก็คือเอาเป็นว่าขอแค่เข้ามามาเลซิตี้เนี่ย นั่งแท็กซี่มาหย่อนลงก็คือที่เหลือเดินได้หมดเลย มันไม่ไกล มันเป็นติดติดกันเลยนะ นี่อันนี้เป็นสุลต่านพาร์ค สวนหย่อม พักผ่อนหย่อนใจ ตอนเย็นคนน่าจะเยอะ และนี่ก็จะเป็น มัสยิดอันใหม่ ใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่ ป่ะวะ This this is Islamic Center Ministry of Islam Affairs เหมือนจะไม่ใช่นะ ใช่ ก็นี่ก็ ใช่เลยเนี่ย เออ ชัดเจน แต่ว่าเข้าไม่ได้ เพราะว่า เดี๋ยวต้องไปถ่ายฝั่งนู้นให้ดู มันถูกต้องแล้วนะ แต่เราจะเข้าไม่ได้เพราะเราแต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะนะ เราเป็นคนเคารพสถานที่เราก็จะไม่เข้า เราเป็นคนดี นี่นี่ใช่ใช่ใช่นี่เลย สังเกตจากเนี่ย มี อาหรับราตรีแบบนี้ที่ใช่เลย ที่เราก็จะเดินต่อไป เพราะว่าเราเข้าไปข้างในไม่ได้อยู่ดี เราจะไปดูฝั่งทะเลนะ มันจะต้องมี เอ่อ สถานที่ที่เขาเอาไว้ตรวจจับ สัญญาณของคลื่นสึนามินะ เพราะว่าเป็นประเทศที่อยู่บนหมู่เกาะใช่ไหม แล้วก็ต้องมีอะไรแบบนี้เพื่อป้องกันว่าแบบสึนามิมาเนี่ยจะต้องรับมือยังไงนะ แต่นี่ก็นึกไม่ออกนะจะต้องรับมือยังไงวะ ถ้าเกิดมาเนี่ยก็คือมาปะวะ เพราะแบบมันไปไหนไม่ทันหรือเปล่า ไม่รู้เขาอาจจะมีวิธีของเขา วันนี้เป็นวัน อังคารเนาะก็จะเงียบสงบหน่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยมีอะไร ถ้าเป็นวันศุกร์เนี่ยน่าจะแบบ คนน่าจะเยอะนี่ เฮ้ยตรงนั้นมีห้างด้วยว่ะเราต้องไปกินข้าวในห้าง นกพิราบเต็มไปหมดเลยแก สวยเนาะตรงเนี้ยอ๋อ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  เมื่อสักครู่ก็คือเข้าไปทานข้าวที่ตรงนี้มานะ ตึกด้านหลังเห็นไหม มันเป็นร้าน City Boulevard แต่ว่าร้านไม่มีอินเทอร์เน็ตเว้ย คืองงมาก อุตส่าห์ว่าจะมาต่อแต้มบุญแบบเปิดเน็ตค้นหาข้อมูลอะไรเงี้ยบ่ได้บ่ได้เลย แต่ว่าก็ได้ถามเขามาแทนว่าจะเดินไป Fish Market ยังไง เขาบอกให้เดินขึ้นแล้วก็เลี้ยวซ้าย เอ้ย เดินขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย ส่วน สึนามิ Monument เนี่ยให้มาขึ้นรถมินิบัสที่ตรงเดิมนี่แหละ เพื่อที่จะข้ามไป เอ้ย เพื่อที่จะนั่งไปตรงตรงนั้นนะอืม ซึ่งเราก็เลย plan ว่าเราจะเดินไป Fish Market ก่อน แล้วค่อยเดินกลับมาขึ้นมินิบัสไปต่อที่สึนามิ Monument แล้วก็ค่อยกลับไปที่โรงแรมเนาะ ถามว่าเดินถูกไหม มันก็ต้องเสี่ยง เราจะไปดูกันว่าตลาดปลาที่เนี่ยมัน มันเหมือนที่โตเกียวหรือเปล่าเหมือนที่ออสเตรเลียหรือเปล่า ก็จะเหมือนกันได้ยังไงนั่นมันคนละที่กัน จะข้ามยังไงวะ ข้ามได้เลย ข้ามได้แล้วไม่มีที่เข้าไปเดินเด้เขาเจ้าจอดมอไซค์กันจังซี่เลยบ่ จะข้ามยังไง เราไม่สามารถเดินแทรกมอเตอร์ไซค์ไปได้เพราะว่า ถ้อยเสียสิดาดขา <coughs> มันจะเป็นสกอยเด้เขาเลยเสียดาดขานี่ จอดซะหะถี่เลย ไม่มีช่องว่างให้เดิน ไหนหน้าตลาดปลา ไหนวะ อันนี้เหรอ ไม่น่าใช่ปะวะ โอ๊ย หรือว่าอันนี้วะ อ๋อไม่ใช่ อันนี้คือที่ที่เราไม่ได้อยากเดินมานะ มันก็คือ local market นะ คือตอนแรกไม่ได้แพลนจะมาเนี่ย แต่พอแบบเดินมาถึงมันก็มันก็มีเนี่ย อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ local market ก็จะขายทุกสิ่งอย่างอ่ะ ผลไม้รากไม้ ก็พืชผักอะไรอย่างเงี้ยอ๋อนี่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 ถึงแล้ว fish market อยู่ใกล้ๆ ใกล้กันเลย ติดกันอีกแล้ว อืม fish market แต่มันคนละ feel เนาะ คนละ feel กับกับที่ออสเตรเลียเลย มันมันไม่ได้ใหญ่อ่ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบร้านแบบว่ามีแบบร้านขายแบบกินทำให้กินได้เลยตรงนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ แต่ก็คงมีมีปลาทุกสิ่งอย่างที่แบบที่จับได้ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนก็มาค้าขายกันสำหรับคนอีสานที่มาตามหาปลาร้าบอกเลยว่า บ่มีขายเด้อ อาจจะไปหม่องอื่นมันหม่องนี้เด้อ โอเค เก็บได้อีกหนึ่ง เราจะไปที่ สึนามิ Monument กัน หาวิธีไปก่อน ขึ้นมินิบัสมาเรียบร้อยแล้วนะ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะหายาก มันก็ไม่ได้หายากหรอก มันก็อยู่แถวนั้นแหละ มันจะมีป้ายบอกอยู่ว่าเป็น bus stop ใช่ปะ แต่ถามว่ารู้ไหมว่าสายไหนไปไหน ไม่รู้ ถามเอาก็ถาม <laughs> ว่าแบบ ขึ้นขึ้นมินิบัสจ่ายเป็น cash ได้ไหมจ่ายเป็นการ์ดได้ไหม ก็คือเอาการ์ดแตะได้เลยนะ ไม่ยาก ค่าโดยสารอยู่ที่เจ็ด มัลดีฟ ดอลลาร์หรือเปล่าวะ มัลดีฟรูเปีย เออ เจ็ด แล้วก็ ส่วนเรื่องเส้นทางก็ถามเขาว่าไปที่ สึนามิ Monument ไหมเขาก็บอกว่าไปก็ขึ้นแค่นั้นเลย เดินทางไม่ยาก แค่มีปากก็ถามไป ไม่มีเน็ตก็ได้ แล้วก็นั่งมินิบัสมาประมาณ สักยี่สิบนาทีได้แล้วนะ ก็เขาบอกว่าใกล้จะถึงที่ สึนามิ Monument แล้ว จริงๆถ้านั่งแท็กซี่อ่ะน่าจะเร็วกว่านี้ แต่ว่าแท็กซี่มันจะค่าโดยสารประมาณแปดสิบกว่ามาลดีฟรูเปียใช่ปะก็เลยนั่งมินิบัสดีกว่าแล้วเราก็ไม่รีบด้วย เย็นสบายด้วยนะ เดินทางง่ายๆ นั่งชิลๆไป ยังยังไม่ถึง โอเค บอกว่า next stop ก็จะถึงแล้วนะ อ่าโอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องเดินย้อนกลับไป โอเค ถึงเรียบร้อย thank you.
โอ้ยแดดร้อนมาก นี่หน้าตามินิบัสเป็นแบบนี้ นั่งมาประมาณจากตรงตลาดปลาน่ะ ยี่สิบสามสิบนาทีประมาณนี้ได้ เดี๋ยวจะเดินไปดูหน้าตาของศูนย์บรรเทาทุกข์ ไม่ใช่ศูนย์เตือนภัย เอ่อ อีตัวเครื่องวัดคลื่นสึนามินะ น้ำทะเลสวยว่ะ ออกไปดูจักหน่อยแน่ ดูสิ สวยเนาะ ขนาดแบบ คือมันไม่ได้เป็นแบบสีดำๆแบบบ้านเราแหมแบบขอบๆ อันนี้มันเป็นแบบฟ้า ยังเป็นฟ้าสวยอยู่เลยอะ อืม ขออภัย นี่ไง หน้าตาของ Monument Tsunami Monument ส่วนขากลับอ่ะ ไม่ต้องบอกเลยนะ ว่า กลับแท็กซี่แน่นอน <laughs> ใครจะไปกลับรถเนาะ กลับไม่เป็น แต่ก็ไม่น่าจะยากหรอกมั้ง มีคนตกปลาด้วยอ่ะ เฮ้ยนั่นเกาะอะไรอ่ะ หน้ามืดเหรอเนี่ยถึงแล้ว แค่นี้เอง ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่มีแม้กระทั่งคำอธิบาย <laughs> แต่ก็มา เพราะไม่มีอะไรให้มา ถูกไหม ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะทุกคน ก็จะออกไปกินข้าว แล้วก็เลือกร้านมาแล้วว่าจะไปกินสเต็กที่อยู่สุดเลยของเกาะฮูลูมันเล่นะ ต้องเดินขึ้นไปจากฝั่งนี้คือเดินขึ้นไปทางนู้นนะ ก็เลยแวะออกมาถ่ายภาพบรรยากาศหาดฮูลูมันเล่บีชที่อยู่ติดกับโรงแรมเนี่ยให้ดูก่อนว่ามันสวยประมาณไหนนะ ก็คือสวยประมาณนี้เลยสวยแบบใส แล้วก็คนไม่เยอะนะ คือถ้าใครจะมาเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศแบบนี้นี่กำลังดีเลยได้เลยอะไม่ร้อนด้วย แต่ว่าอาจจะใส่ชุดที่เป็นบิกินี่ไม่น่าจะได้ เพราะว่ามันไม่ได้เป็น มันไม่มีคนใส่อะมันก็ต้องแบบนิดนึงเนาะ แต่คือไม่ต้องบิกินี่ก็ได้ไงชุดอะไรก็ได้ไม่ได้เหมือนกันไง บรรยากาศดี ไม่ไม่ร้อนนะเพราะตอนนี้มันหกโมงเย็นอะเนาะเออ เนี่ย ดีๆเลยอะ พีเคก็ได้มาท่องเที่ยวมัลดีฟคนเดียวเรียบร้อยแล้วนะห้าวันสี่คืน ก็คิดคำนวณคร่าวๆคือค่าตั๋วเดินเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะก็คือรวมราคา economy แล้วก็รวมค่าราคา up class ถ้าใครไม่ ไม่ได้นับในส่วนของ up class ขึ้นมาก็จะเป็นประมาณ เจ็ดพัน เออแล้วก็จะมีค่าโรงแรมประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะสำหรับสี่คืน แล้วก็ budget ที่เตรียมมากับค่าทัวร์อีกประมาณ สองหมื่น รวมๆก็จะประมาณ สี่หมื่น ประมาณ สี่หมื่น บาท ไม่เกินประมาณ สี่หมื่น สี่ ไม่ถึง สี่หมื่นห้าพัน นะเออก็ <coughs> ถามว่าแพงไหมเหรอ จริงๆถ้าสมมติว่ามากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีแบบการหารค่าที่พักเนี่ยมันก็จะถูกลงใช่ไหมมันจะตกคนละประมาณ ห้าพัน อย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เรามาคนเดียวไงแล้วเราก็ไม่อยากจะนอนโรงแรมที่ไม่ดีมากก็ไม่เป็นไรเรายอมแบบเอาความสบายดีกว่าเอาความสบายใจดีกว่าไปซื้อโรงแรมที่แบบไม่ดีแล้วเราก็ต้องมาจองโรงแรมใหม่เหมือนทริปหลายๆทริปที่ผ่านมาเออ สรุปโดยรวมประสบการณ์ครั้งนี้ถือว่าโอเคนะแต่ว่ายังไม่ได้รู้สึกว่าแบบดีที่สุดเพราะว่าอาจจะเป็นที่ตัวเราเองที่แบบเอ่อเรื่องไปดำน้ำที่แบบเรายังไม่ถนัดเรายังกลัวคลื่นยัง panic อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การวางแผนว่าเออเราแบบซื้อซื้อทัวร์แต่ว่ามันซื้อแบบไม่ครบทุกอย่างมันไม่สามารถไปได้หมดทุกอย่างอย่าง sandbank อย่างเงี้ยก็คือเสียดายมากคืออยากไป sandbank แต่แบบมันไปไม่ได้เนื่องจากว่าเกาะที่เราไปอยู่คืนแรกอ่ะมัน มันไม่สามารถออกไปดู sandbank ณบริเวณนั้นได้นะมันต้องเป็นเกาะที่อยู่บนสนามบินเงี้ยเออเนี่ยมันจะไปดูได้ซึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราค่อยกลับมาใหม่นะคือการไปเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปเก็บทุกอย่างครบทุกสิ่งอะไรอย่างนี้เออเอาที่เรารู้สึกว่ามัน comfort กับตัวเรารู้สึกว่ามันแบบ มันเหมาะสมมันพอดีอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นก็เพียงพอแล้วแล้วถ้าเกิดอยากกลับมาใหม่ก็แค่กลับมาใหม่มันไม่ได้เป็นเรื่องยากนะ การไปท่องเที่ยวปัจจุบันนี้อะไรมันมันสะดวกสบายขึ้นเยอะมันง่าย ขึ้นเยอะ ยังไง <coughs> ใครที่ ติดตามชมคลิป พี เค มาตั้งแต่ต้นก็ขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็ยังไง ถ้าเกิดใครชอบคลิปที่มาโซโล่เดี่ยวเที่ยวมัลดีฟเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการอัปโหลดคลิปมาเรื่อยๆว่าแบบมีไปที่ไหนที่ไหนอีกนะเออซึ่ง ภายในเดือนนี้ก็ยังจะมีอีกสอง สอง สองทริปที่จะเกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวจะมีแบบพาทัวร์กรุงกัวลาลัมเปอร์นะแล้วก็จะไปที่ฮ่องกง one day trip แล้วเดือนต่อไปเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยตุลาคมเราจะไปที่โตรอนโตกันยังไงใครชอบสไตล์แบบ ไร้สาระบ้างกึ่งมีสาระบ้างแบบ พี เค ก็ อย่าลืมนะครับ ก็กด subscribe ไว้ เผื่อว่าจะเป็นแนวทางเป็นไอเดียให้แบบ หลายๆคนได้เกิด แรงบันดาลใจในการอยากมาท่องเที่ยว เพราะว่าเราจะไม่ได้พูดถึงแค่แบบในแง่ของการท่องเที่ยวอย่างเดียวอะไรเงี้ย เราก็จะมีแบบทริป มีทริคอะไรให้ด้วย เกี่ยวกับการจองตั๋วการจองโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาแชร์ๆกัน ใครติดปัญหาเรื่องอะไรยังไงก็ทักมาถามส่วนตัวได้นะครับ